ราคาถึงหงส์พร้อมปล่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัดดิวของนูนเยสจากนาโปลีไปแล้วเรียบร้อย ดิอาร์เองก็ไม่มีกั๊กครับ บอกเลยว่าพร้อมจะเจรจากับทุกทีม รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ เจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะฮะวันนี้มาแบบไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับมากันแบบนี้เลยนะฮะดิบๆครับมาแบบดิบๆไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าประเด็นก็คือก้อนเมฆเนี่ยนะครับเขาติดภารกิจครับก็เลยไม่สามารถที่จะตัดคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ <coughs> แหมเสียงหายไปแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะตัดคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูได้นะครับก็เลยกะว่าอ่ะถ้างั้นก็คุยกันแบบนี้แหละคุยกันแบบดิบๆเลยอัดไปเลยแล้วก็คุยกันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าเกมเองก็อยากทำแหละนะครับเพราะว่าอยากเพื่ออยากพูดคุยกับทุกคนนะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันครับเรื่องของการ pre-season เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันแรกที่นักเตะลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางมาร่วมฝึกซ้อม pre-season ซึ่งเราก็จะเห็นภาพหลุดที่มีนักเตะลิเวอร์พูลเดินทางมาฝึกซ้อมหลายต่อหลายคนนะครับมันจะเป็นฟริมปงซาร่าแบรดลีย์ร็อบโบเคอร์เคสและเอนโดรวมถึงอีกหลายๆคนที่เดินทางมาถึงแล้วมีรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคครับว่ามีนักเตะหลายรายที่เดินทางไปที่โปรตุเกสเพื่อร่วมงานไว้อาลัยโชต้าเนี่ยสโมสรเองก็ตัดสินใจเว้นให้วันหยุดพิเศษเพิ่มให้ไปอีกเพื่อนักเตะเนี่ยได้ทำใจกับการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมและนั่นทำให้นักเตะบางส่วนก็อาจจะไม่ได้มาในวันแรกนะครับซึ่งบรรดานักเตะใหม่ๆก็มากันครบหมดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเวียสมาบาดาฟิลลี่เคอร์เคสนักข่าวยืนยันแล้วว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ทำการฝึกซ้อมในวันแรกทุกคนส่วนวันแรกของการกลับมา pre-season เนี่ยก็ต้องมีการตรวจร่างกายใช่ไหมครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยในยุคของอาร์เนอร์ก็ได้การเปลี่ยนแปลงจากยุคคล็อปไปนั่นคือเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายก่อนหน้านี้ยุคคล็อปเป็น lactate test นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องของความโหดมหากาฬแต่ว่าตอนนี้นะครับพอมันเป็นยุคของอาร์เนอร์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการทดสอบแบบ six minute race test หรือว่า ซิก เอ็ม อาร์ ที ซึ่งให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยวิ่งให้ไกลที่สุดภายในเวลา หก นาที รอบลู่วิ่ง สี่ร้อย เมตรแน่นอนว่าปีที่แล้วซาร่าฟิตที่สุดนะครับแม้ว่าอายุอานามจะเข้าเลขสามไปแล้วแต่ซาร่ายังคงฟิตอยู่เสมอนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในวันแรกที่มารายงานตัวกันนะครับสโมสรเนี่ยก็ปล่อยภาพนี้ออกมานะครับเป็นภาพที่โรเบอร์สันนะครับแล้วก็รวมถึงอาร์เนสล็อตแล้วก็รวมถึงภรรยาด้วยเดินทางมาวางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยแก่การจากไปของดิโอโกโชตาที่สนามแอนฟิลด์นะครับ โรโบเนี่ยวางดอกไม้ไว้อาลัยแก่การจากไปแล้วก็เขียนว่าถึงแม็กโชตาหัวใจของพวกเรากำลังสลายแต่เรารู้ว่าเราอยากขอบคุณคุณจริงๆกับทุกความทรงจำที่คุณมอบให้กับเราทุกคนเพื่อนฉันจะคิดถึงนายรักนะไอ้น้องชายจากร็อบโบครับ ส่วนเอ่ออาร์เนอร์ชลอตเองก็มีข้อความเช่นเดียวกันนะครับชลอตเองก็เขียนข้อความถึงโชต้าว่าดิโอโก้พวกเรามีความฝันเดียวกันและเราก็ทำมันจนสำเร็จด้วยกันนายและน้องชายที่อยู่ในใจเราเสมอก็เป็นข้อความอำลาแก่โชต้าที่รักของพวกเรานะครับก็หวังว่าฤดูกาลนี้ครับคนที่อยู่จะสู้กันต่อเพื่อดิโอโกโชต้านะครับทีนี้เรามาดูข่าวเรื่องของการซื้อขายกันสักเล็กน้อยก็ไม่น้อยนะฮะถือเป็นประเด็นหลักของเราวันนี้เลยนะครับประเด็นแรกสุดครับมีข่าวจาก Talk Sport นะครับเป็นทางด้านของ Alex Cruz ครับโจวานี่เลโอนี่ครับเป็นกองหลังดาวรุ่งวัยสิบแปดปีของปาม่าเด็กคนนี้สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรครับ เดบิวต์เซเรียอาเป็นซีซั่นแรกไปแล้วเรียบร้อยอเล็กครุกบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังสนใจในตัวกองหลังดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมากด้วยความสามารถอายุก็น้อยแล้วก็มีศักยภาพที่น่าสนใจซึ่งคาดว่าถ้าเอาเข้ามาจริงๆเนี่ยจะมาในฐานะตัวอนาคตที่เอามาปั้นซะมากกว่า โดยเลโอนี่ในปีที่ผ่านมาลงสนามให้ปาม่าไปทั้งหมดสิบเจ็ดเกมมีสไตล์การเล่นที่เป็นกองหลังที่เล่นบอลสั้นได้ครับชอบอ่านทางมากกว่าเข้าปะทะแล้วก็ชอบจะเคลียร์บอลให้พ้นเขตอันตรายไปก่อนว่าง่ายๆคือเล่นเซฟคือไม่มีการโฉงฉางเป็นตัวคุมจังหวะในแดนหลังนะครับสถิติปีที่ผ่านมากับปาม่าเนี่ยเขาจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จ ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อเกมสถิติเกมรับแท็กเกิล ศูนย์จุดแปด ครั้งดักตัดบอล ศูนย์จุดเก้า และเคลียร์บอล สามจุดหก ครั้งต่อเกมตัวนี้น่าจะดึงเข้าอะคาเดมี่ครับไม่น่าจะขึ้นชุดใหญ่เลยในทันทีแต่ก็หยิบมาฝากกันสำหรับโจวานี่เลโอนี่นะจ๊ะต่อกันที่ตัวรุกในตำแหน่งกองหน้าอันนี้ก็น่าสนใจครับฮูโกเอกิติเก้ครับก็มาจากทางด้านของโรมาโน่นะครับในช่อง YouTube อย่างช่องเฮียวีโกของเขาเองเนี่ยโรมาโน่ได้พูดไว้อย่างน่าสนใจครับกับสถานการณ์ของอูโกเอกิติเจฮูโกเอกิติเก้นะโรมาโน่บอกว่าอนาคตของเขาเนี่ยยังเปิดกว้างเท่าที่ผมรู้มาเขามีโอกาสย้ายไปพรีเมียร์ลีกมากที่สุดและลิเวอร์พูลก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาอะนะพวกเขาติดตามมาเอ่อพวกเขาติดตามดูโอตุ้ยพวกเขาติดตามดูเอกิติเก้อยู่ตลอดมันยังมีหลายทีมที่สนใจแต่ก็ถ้าการย้ายของนูนเยสเกิดขึ้นจริงเนี่ยน่าจะมีผลกระทบสำคัญต่ออนาคตของดีลนี้มากๆเลยล่ะ สรุปง่ายๆครับคือถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยนูนเยสไปได้บางทีการจะซื้ออูโกเอกิติเก้น่าจะเป็นความสำคัญลำดับต้นๆของทีมเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยความชัดเจนของนาโปลีกับนูนเยสก็เริ่มออกมาแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตพูดถึงพูดถึงเอกิติเก้ก่อนละกัน คือผมมองว่าอูโกเอกิติเก้เนี่ยหลายคนเชียร์หลายคนบอกว่าเฮ้ยก็อยากให้ลองนะครับผมก็เข้าใจนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า อืม มันจะไม่ได้ต่างอะไรกับการมีอยู่ของ ดาร์วินนูนเยสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็เป็นกองหน้าที่ใช้โอกาสเปลืองเหมือนกันนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ค่า เอ็กซ์ จี หรือค่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณพี่ไปดูอะทำไมมันถึงมีนู่นนี่นั่นต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ายิงได้น้อยกว่าค่า เอ็กซ์ จี คือมึงตะบี้ตะบันยิงกูรู้เข้าใจแต่คุณไปดูหรือยังครับว่า Big Chance Created คือโอกาสที่เป็นโอกาสทองแล้วพลาดเนี่ย มันเยอะขนาดไหนสิบหกครั้งนะครับในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยสิบหกครั้ง พอๆกับนูนเยสนั่นแหละครับคำถามก็คือ สิบหกครั้งถ้าเปลี่ยนมันเป็นประตูได้ เข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจ meaning ความหมายผมใช่ไหมคือเราต้องการตัวตัดสินเกมแต่เราดันจะไปเอาตัวที่ตัดสินเกมไม่ได้ มาอยู่ในทีมต่อไปผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้บอกว่าเอกิติเก้พัฒนาไม่ได้ถ้าคุณอยากจะลองเสี่ยงกับเอกิติเก้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ประเด็นก็คือราคามันแพงเกินไปหรือเปล่านะครับแปดสิบห้าล้านยูโรเกินไปไหม ผมว่าเกินไปเพื่อนๆคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันตัวนี้ผมไม่ค่อยซื้อผมไม่ค่อยชอบนะครับนะอ่ะจริงๆผมชอบชอเปโดซะมากกว่าแต่หลายคนก็ยี้มากเลยแล้วสุดท้ายเป็นไงฮะชอเปโดไปอยู่กับเชลซีเปียงปางผมบอกแล้วหลายตัวที่ผมคิดต่างกับคนอื่น ก็มักจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับตอนที่ผมพูดเรื่องของกาเฟนแบชที่หลายคนก็ยี้กาเฟนแบชมากบอกไม่รอดสุดท้ายก็รอด ผมว่าผมก็อยากให้ผมคิดผิดนะ เอกิติเก้ถ้าย้ายมาอยู่จริงผมก็อยากให้ผมเป็นคนคิดผิด ผมก็อยากให้เอกิติเก้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นแล้วกันนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับขึ้นอยู่กับดาร์วินนูนเยสนะครับเรื่องนี้น่าสนใจครับรายงานนี้เนี่ยมาจาก ดิมาซิโอครับเขาบอกว่านาโปลีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับ เออแล้วการยื่นข้อเสนอเนี่ยเป็นการยื่นข้อเสนอที่เงินต้นเนี่ยสี่สิบสามล้านปอนด์บวก add-on อีกสี่ล้านปอนด์ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเลขห้าสิบล้านปอนด์ขึ้นไปตามที่ลิเวอร์พูลอยากได้ในเบื้องต้นแล้ว แต่ว่า เมื่อวานที่ผ่านมาโรมาโน่ออกมารายงานอย่างชัดเจนครับว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ยอมขายนูนเยสในราคานี้ฟังให้ดีนะครับตรงนี้สำคัญมากไม่ยอมขายดาร์วินนูนเยสในราคานี้ โรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอสี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ที่นาโปลียื่นซื้อนูนเยสไปแล้วเรียบร้อยพวกเขาจะไม่ขายในสนนราคานี้อย่างแน่นอน พวกเขารู้สึกว่านาโปลีไม่ได้ให้เกียรติกับการยื่นมาในราคานี้ ลิเวอร์พูลต้องการตัวเลขที่มากกว่านี้ มากกว่าห้าสิบล้านปอนด์ขึ้นไป ถือว่าทีมงานของริชาร์ดฮิลส์ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะฮะถือว่าทำงานได้ดีมาก ถามว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลคุ้มค่าหรือยังกับนูนเยสผมก็บอกเลยว่า ตอนนี้ถ้าขายได้สี่สิบล้านปอนด์ขึ้นไปก็คือกำไรแล้วมันเป็นกำไรใช้งานนะครับมองแบบนี้นะอยู่มาสามปีซื้อมาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน เป็นกำไรใช้งานไปละเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์ตอนนี้นะครับเอ่ อทีท่าของนาโปลีเองเป็นยังไง นาโปลีบอกว่านาโปลียังไม่ยอมแพ้ครับพวกเขาจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ๆภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งเชื่อว่า น่าจะเป็นข้อเสนอที่ล่อตาล่อใจลิเวอร์พูลดีเหลือเกิน นาโปลีตอนนี้ก็เปิดตัวปีกคนใหม่อย่างโนอาแลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดีลที่คาดหวังว่าจะปล่อยเคียซ่าแพ็คคู่กับนูนเยสก็มีก็มีความเป็นไปได้ที่ลดน้อยถอยลงไป บางทีสโมสรสองสโมสรอาจจะต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าจะยังไง มันมีสองมุมครับมุมแรกคือราคายังไม่ถึงที่ลิเวอร์พูลต้องการลิเวอร์พูลคิดว่าราคานูนเยสอาจจะสูงได้มากกว่านี้ อีกมุมนึงก็คือสโมสรน่าจะรอคุยกับนูนเยสก่อนเนื่องจากว่าเหตุการณ์ของดิโอโกโชตาที่เกิดขึ้นเนี่ย สโมสรต้องคุยกับนูนเยสว่าจะเอายังไงกันต่อดีนะครับเพราะสโมสรเนี่ยจะต้องควักเนื้อแน่ๆเพื่อเสริมทัพ แทนที่จะเป็นการขายนูนเยสหรือซื้อใหม่แบบที่แผนที่วางเอาไว้ในตอนแรกมันก็ต้องมาคุยกัน เพราะการขาดหายไปของสองสไตรเกอร์ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับยังไงคุณก็ควรมีกองหน้าที่เป็นกองหน้าอาชีพกองหน้าที่เป็นกองหน้าแบบ เขาเติบโตมาเพื่อเป็นกองหน้าอยู่ในทีมไม่ใช่ใช้ Double False Nine ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของดาร์วินนูนเยสรอดูสถานการณ์แต่ไม่ใช่ไม่ขายย้ำอีกทีหนึ่งนะครับนูนเยสผ่านไปอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจคืออิบราฮิมาโกนาเต้ รายงานนี้มาจากซาซาตาโวลิเอรีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคน สงสัยกันมานานว่าเอ๊ะอนาคตจะเป็นยังไงนะครับโกนาเต้ตอนนี้เนี่ยนะครับซาซาตาโวลิเอรีเนี่ยออกมาบอกว่าโกนาเต้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองไปแล้วว่าถ้าหากต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไม่ได้เนี่ยทีมต่อไปที่เข้าไปร่วมทัพแบบฟรีๆก็คือเรอัลมาดริดแน่นอนแล้วก็ยังมีการแจ้งให้กับทางมาดริดทราบแล้วด้วยพอข่าวนี้ออกมาครับมาก้าก็ออกมางับต่อทันทีรายงานต่อทันที ขออภัยครับ มาจากโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสครับจากมาก้าอ้างว่าโกนาเต้ปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาจากสโมสรไปแล้วสองครั้งโดยเขาบอกว่าโกนาเต้ได้ค่าเหนื่อยเดิมโดยเขาบอกว่าโกนาเต้เนี่ยได้ค่าเหนื่อยเดิมราวๆ แปดหมื่น ปอนด์ในขณะที่นักเตะเนี่ยต้องการเกือบ สองแสน ปอนด์ในสัญญาใหม่ และลิเวอร์พูลนั้นไม่พร้อมจะจ่ายราคานี้ให้กับอิบราฮิมาโกนาเต้ทำให้ตอนนี้ยังต้องติดตามเรื่องของโกนาเต้กันต่อไปแต่บอกก่อนว่าสองสื่อที่หยิบยกมาไม่ใช่สำนักข่าว tier สูงนะครับ ผมว่า รอก่อนดีกว่า รอสำนักข่าว tier สูงออกมาบอกก่อนดีกว่าแต่หยิบมาเล่าสู่กันฟังว่าสถานการณ์ของการต่อสัญญาไม่คืบหน้าผมว่าอันนี้ make sense แล้วก็พอเข้าใจได้นะครับผมก็เห็นด้วยนะครับว่าสถานการณ์มันไม่คืบหน้าแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียฟรีเหมือนกันขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลว่าจะเอาอย่างไรกันดีเออเอา มาถึงคนสุดท้ายของวันนี้ครับปิดท้ายกันด้วยคนนี้ครับคนนี้เนี่ยไม่มีกั๊กรักหลายทีมแน่ไม่ใช่ไม่มีกั๊กแต่ว่า มันกักไม่ได้อะสโมสรก็อย่ากักกับเขาสิเออถ้าไม่อยากให้เขากักสโมสรก็ต้องไม่กักกับเขา ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าลุยดิอาร์ตอนนี้มีอนาคตที่ไม่แน่นอนนะครับแบบไม่แน่นอนมากๆเลยด้วยเพราะว่าเขาได้รับความสนใจจากทั้งบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวานที่ผ่านมาครับมีการรายงานว่าดิอาร์ตเนี่ยต้องการจะย้ายออกจากทีมโดยเปเป้เซราสื่อสายโคลัมเบียซึ่งเป็น tier หนึ่งของโคลัมเบียเลยนะครับออกมารายงานว่าด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ดิอาร์ตได้แจ้งกับทางผู้บริหารของลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาต้องการสัญญาใหม่ที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมเพื่อการันตีอนาคตของเขาและถ้าสโมสรให้ไม่ได้เขาก็อยากให้สโมสรเนี่ยขายเขาออกไปในซัมเมอร์นี้เลย นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวบอกว่าอ้างว่าแล้วกันนะครับทางด้านของเปเปเซราเนี่ยอ้างว่าดิอาร์ตได้แจ้งกับทางสโมสรไปอย่างนี้ซึ่งเป็นการบอกความต้องการโดยตรงที่ดิอาร์ตมีต่อลิเวอร์พูลสถานการณ์ในตอนนี้บาร์ซ่าให้ความสนใจในตัวดิอาร์ตอยู่ก็จริงครับบาเยิร์นเองก็เหมือนกันซึ่งถ้าวัดภาษีจากความชอบเป็นทุนเดิมเนี่ยต้องบอกว่าบาร์ซ่าดูจะมีภาษีในการที่ดิอาร์ตอยากจะย้ายไปเล่นด้วยมากกว่าบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าปัญหาคือเรื่องเงินครับทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยที่บาเยิร์นก็ดูจะมีความพร้อมมากกว่าโดยมีการรายงานว่าบาเยิร์นนั้นพร้อมจ่ายค่าตัวของดิอาร์ตที่ลิเวอร์พูลอาจเรียกสูงถึงแปดสิบล้านยูโรเรียกว่าเงินตรงนั้นนะพร้อมจ่ายได้สบายๆคือต้องใช้คำว่าเขาเคยมีงบประมาณที่ตุนเอาไว้เก้าสิบล้านยูโรในการที่จะไปเซ็นสัญญากับนิโควิลเลียมส์แต่นิโควิลเลียมส์ต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบารวมถึงเขาเองก็ไม่ได้ใช้เงินกับฟลอเรนเวียตเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของบาเยิร์นมิวนิกแตกต่างกับบาร์เซโลนานะครับทีนี้อันนั้นคือรายงานข่าวจากเปเป้เซรา ฟังแล้วก็ดูโหแฟนหงก็รู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีเลยอ่ะจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเรามาฟังคำพูดจากปากดิอาร์ตเองบ้างดีกว่า ดิอาร์ตให้สัมภาษณ์ในงานงานหนึ่งครับที่มีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งได้ไปถ่ายคลิปถามดิอาร์ตเรื่องอนาคตของเจ้าตัวที่มีหลายทีมให้ความสนใจทั้งบาร์ซ่าและบาเยิร์น ดิอาร์ตก็ตอบแบบไม่กักเลยนะครับว่ากำลังคุยอยู่จริงๆดิอาร์ตบอกว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ทั้งสำหรับเราและสำหรับสโมสรเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดและตัดสินใจให้ดีที่สุด ตอนนี้เรากำลังเจรจากับทั้งลิเวอร์พูลและที่อื่นที่ติดต่อกันเข้ามาผมรู้สึกโอเคมากนะกับสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้คุณก็รู้ผมมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลและกำลังพยายามทำการตัดสินใจให้ดีที่สุดในตอนนี้ ก็ชัดเจนนะครับสำหรับดิอาร์ตคือใช้คำว่าเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงได้เลยเขาไม่กักอยู่แล้วครับเขาชัดเจนตรงไปตรงมาว่าเขาคุยอยู่แล้วไม่ใช่แค่คุยกับลิเวอร์พูลทีมอื่นเขาก็คุยอยู่จริงๆก็เรียกได้ว่า move นี้ของดิอาร์ตเนี่ยกดดันลิเวอร์พูลได้ดีมากๆลิเวอร์พูลเองก็ต้องคิดดีๆครับว่าถ้าเราจะปล่อยดิอาร์ตออกไปเนี่ยถ้าเสียดิอาร์ตออกไปก็เท่ากับเสียตัวหลักในการทำเกมรุกไปได้ถึงสองคนนะครับเนื่องจากว่าดิโอโกโชตาก็ไปแล้วนะครับจากไปแบบไม่มีวันกลับด้วย อนาคตของนุนเยสเองก็ยังงอนๆแง่นๆเฟเดริโกเคียซ่าเองก็เช่นเดียวกันนี่จะกลายเป็นซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสียบรรดาตัวรุกไปมากถึงอย่างมากที่สุดคือสี่คน แล้วเราจะทดแทนยังไง นี่เป็นปัญหาสำคัญ แล้วการออกมาให้สัมภาษณ์ของดิอาซแบบนี้เนี่ยก็ชัดเจนครับว่าตัวเขาเองเปิดรับทุกข้อเสนอ แต่ข้อเสนอแรกที่สำคัญที่สุดคือ เขาจะคุยกับสโมสรก่อนว่าสโมสรมองเรื่องของเขาอนาคตของเขาไว้อย่างไร ตรงนี้สำคัญที่สุดสำหรับดิอาซครับ ถ้าลิเวอร์พูลบอกว่าอยากจะต่อสัญญา ยื่นเสนอค่าเหนื่อยมาดิอาซรับได้ดิอาซก็อยู่ต่อ ถ้าดิอาซรับไม่ได้ดิอาซก็ไปก็แค่นั้นเอง สำหรับดิอาซมันมีแค่นี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ง่ายสำหรับเรานะฮะว่าเราจะเลือกเชื่อแบบไหนสำหรับผมผมเข้าใจดิอาซมาก แต่ผมก็เข้าใจสโมสร การต่อสัญญาออกไปเนี่ยก็ต้องดูว่าระยะสัญญาเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าดิอาซบอกต้องการสามปีสี่ปี ตอนนั้นคุณอายุสามสิบสองแล้วนะ เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าคุณต่อสักสองปีบวกหนึ่ง คุณอายุสามสิบแล้วมาว่ากัน ผมว่าก็ไม่ติดอะไรนะครับนะฮะก็จริงๆไม่ใช่สามสิบสองด้วยสิ จริงๆมันต้องลากไปอีกเพราะดิอาร์มีถึงสองพันยี่สิบแปดคือ มันจะเป็นสัญญาฉบับใหม่ที่ครอบคลุมในลักษณะไหนเออถ้าต่อใหม่ตอนนี้ ครอบคลุมไปถึงปีที่คุณอายุสามสิบสองใช่ไหมอ่ะมันก็ต้องมาคุยกันว่าค่าเหนื่อยมันเป็นขั้นบันไดยังไงได้บ้างแต่ถ้าดิอาร์มองว่าไม่พอใจ ลิเวอร์พูลก็ชัดเจนไปเลยนะครับผมเชื่อว่ามีนักเตะในตลาดอีกเยอะแยะมากมายที่ที่เราควรจะพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันกระทบชิ่งหลายอย่างและนี่น่าจะเป็นมหากาพย์สำหรับลุยดิอาซ ดาร์วินนูนเยส เฟเดริโกเคียซ่า อิบราฮิมาโกนาเต้สี่คนนี้ครับกลายเป็นสี่คนที่ดูจะมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในขณะเดียวกันฮาวิเอเลียตก็ยังละสายตาไม่ได้ มีถึงห้าคนนะครับในการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลยังไม่จบมีงานให้ริชาร์ดฮิลและอาร์เน สล็อตต้องทำอีกมากเพื่อนๆคิดยังไงกับซัมเมอร์นี้กับการผ่องถ่ายนักเตะออกไปของลิเวอร์พูลอยากอ่านจริงๆคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับวันนี้มาแบบไม่ตัดไม่กักพูดผิดพูดถูกช่างมันไม่มี cut ครับดูกันไปยาวๆแบบนี้ชอบไหมครับถ้าชอบเรียวๆบ้านๆคอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ขออนุญาตนะกดยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วครับเจอกันนะครับ